เราพาไปเที่ยวกันแบบว่าสองภาค ต้องมีความแตกต่างอย่างแน่นอนพี่ป๊อก
ใช่ครับ
เราไปที่ไหนก่อนดีครับ
พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
งั้นเราไปพะเยากันเลยครับ
พะเยาก่อนเลยดีกว่าไปชมพะเยาครับ
สวยจังเลยอ่ะ
โอ้ยนี่สวยนี่อะไรอ่ะ
Amazing Thailand
ไม่พี่เป็นคนเหนือนะ
เป็นคนเหนือเจ้า
แล้วแพงมาครั้งแรก ฉะนั้นพี่จะต้องเป็นคนที่แพงสามารถพึ่งพาได้จริงๆนะ
จริงๆเป็นคนเชียงรายค่ะแต่พะเยาเนี่ยก็คือใกล้บ้านมาก แต่ก็ยังไม่เคยมาเที่ยวพะเยาเป็นจริงเป็นจังแล้วเพิ่งรู้ว่าที่พะเยาเขามี unseen แบบนี้ด้วย
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่วัดนันตรามนะคะซึ่งอยู่1ใน 25 unseen ของประเทศไทยด้วย
ถูกต้องแล้วมาที่นี่จะธรรมดาได้ยังไงวันนี้เรามีน้องๆมาต้อนรับเลยด้วยขอเชิญน้องๆค่ะ
โอ้ลำเสิร์งต้อนรับคนรอด ไม่ธรรมดานะ
สวยงามมาก มาขอรับมันก่อนเลยเร็ว เย้ ขอบคุณครับทุกคนขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่พะเยาค่ะ
แต่ว่าไหนๆมาเที่ยวพะเยาแล้วเนี่ยหนูจัดรูทให้พี่ได้เที่ยวแบบเต็มอิ่มเต็มที่เลยที่แรกก็คือที่นี่วัดนันตารามนะคะแต่เดี๋ยวจะพาไปที่เรือนไทยลื้อบ้านแม่แสงดาว
โอ้โหนี่ก็ดัง
แล้วก็ไปคาเฟ่ด้วยนะบ้านสิงห์ธรรมค่ะเป็นคาเฟ่ที่ไม่เหมือนที่ไหนเลยและจบด้วยที่กวานพะเยาค่ะพลาดไม่ได้
ตอนนี้เราก็อยู่กับมัคคุเทศก์น้อยนะคะยังไงน้องๆต้องพาพวกพี่เนี่ยเข้าไปด้านในนะเราต้องทำอะไรก่อน
หยิบดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็จะพาไปกราบพระประธานแล้วก็ไปชมรูปผู้สร้างวัดค่ะแล้วก็จะพาไปพิพิธภัณฑ์หอสวดมนต์แล้วก็จะลงมาด้านล่างค่ะ
โอเคเอางั้นไปเลยป่ะ
สวัสดีเจ้าวัดนันตารามยินดีต้อนรับเจ้า
วัดนี้ก็มีความสวยงามเยอะมากเลยนะที่สำคัญเนี่ยตอนนี้นักท่องเที่ยวเริ่มกลับมาท่องเที่ยวกันเยอะมาก
แล้วจุดต่อไปจะพาพี่ไปไหนคะ
จะพาไปชมรูปผู้สร้างวัดนันตารามค่ะ
ไปดูกันดีกว่าค่ะ
ตรงนี้เป็นรูปผู้สร้างวัดนันตารามค่ะเป็นพ่อตะกานันตาอู่วงอนันต์ค่ะสร้างเมื่อวันที่ 21 มีนาคม พ.ศ. 2468 และได้ฉลองวัดนันตารามขึ้นเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม พ.ศ. 2477 ค่ะท่านเป็นชาวปะโอปะโอเป็นชนเผ่าแห่งหนึ่งของพม่าค่ะวัดนันตารามเลยจะได้ศิลปะของพม่าหลายรูปแบบค่ะ
ไปเราไปไหนกันต่อครับ
ไปที่จุดทำตุ๊กตาครับแล้วก็จะมีจุดทำกะละแมครับ
อ้าวเหรองั้นเดี๋ยวให้สาวๆเขาไปทำตุ๊กตาดีกว่าเดี๋ยวพี่ไปเราไปทำกะละแมกัน อ้าวเมื่อกี้พี่ก็ไปเรียนทำกะละแมมา
เดี๋ยวก็ไปทำตุ๊กตา
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เรามาแลกกันมาแลกกัน
ขอบพระคุณค่ะ
ได้เลยโอ้ เป็นสินค้าชุมชนของชุมชนทุ่งบานเย็นนะครับ
เดี๋ยวหนูจะพาไปเที่ยวต่อค่ะพี่
อ้าวไหนไปไหนกัน
ไปบ้านไทยลื้อป้าแสงดาค่ะ บ้านไทยลื้อเนี่ยเดี๋ยวนี้หายากแล้วค่ะ
ใช่ครับ
แต่ว่าหลังนี้เป็นหลังที่สมบูรณ์แบบมากที่สุดแล้วมีกิจกรรมให้ทำเยอะมาก
โอเคงั้นพาไปเลยครับ
ไปกันเลยค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่ที่เฮิร์นไตลือแม่แสงดาเจ้า
เดินทางไม่ไกลเลยนะ
ไม่ไกลแค่5 นาที
จังหวัดพะเยาเนี่ยจากอีกจุดหนึ่งมาอีกจุดหนึ่งก็ใกล้ๆมากเลยฮะ
เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันเลยไหมคะ
ได้เลยไป สวัสดีครับสวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
เจ้า
อันนี้คือยายแสงดา อย่างการปั่นฝ้ายนี่ก็คือเป็นอาชีพตั้งแต่สมัยดั้งเดิมตั้งแต่มีบ้านเลยอายุ8 ขวบก็คือ ก็ปั่นแล้ว
โหคุณแม่ครับคุณแม่ยังแข็งแรงอยู่เลยคุณแม่อายุเท่าไหร่นะฮะ
93
93โอ้แต่อายุ93แล้วยังแข็งแรงมากเลยนะฮะยังนั่งปั่นฝ้ายทุกวันเลยฮะ วันนี้เราก็มีเงินมา 7,000 จากพี่คิดนะครับเอามาใช้ one day trip วันนี้เราใช้อะไรไปแล้วบ้างนะครับรถตู้ 3,500 แล้วเมื่อกี้ที่เราไปวัดกันมาเราก็บริจาคให้ที่วัดกับเด็กๆไปอีก 1,000 บาทอันนี้ชิ้นเท่าไหร่ครับ
200
200
ของฝาก
เหลือ3อันใช่ไหม600
ก็เหลือ 1,900
1,900
1,900นี่เรายังต้องไปคาเฟ่กลับไปทานอาหารคิดว่าบริหารได้ใช่ไหมฮะ
ได้พี่
โอเคงั้นเป็นเรื่องของฝากกัน
ได้ค่ะ ถึงแล้วนะคะบ้านสิงห์ธรรมนะคะซึ่งไม่ห่างจากบ้านแม่แสงดาเมื่อกี้เลย
ใช่ใกล้กัน
ก็เลยอยากจะแนะนำพี่ป๊อกมาร้านคาเฟ่อยากจะมาที่เนี่ยก็คือจะต้องมาตรงนี้แน่ๆทุกคนเพราะว่ามันเป็นแบบจุดท่องเที่ยวเลย
แต่ดูจากรอบๆแล้วโอ้โหธรรมชาติมากเลยนะฮะ
พระเพลงนำพระเพลงนำไปไหน
ไปถ่ายรูป
ไปสิคะ
พี่ป๊อกหนูต้องนำพี่สิ
ไม่เป็นไรมาก่อนเลย
เรือนไม้หลังนี้ก็เป็นศูนย์รวมของศิลปะด้านการแกะสลักด้วยแล้วก็การวาดภาพด้วย เป็นความคุ้มค่าของคนที่เขาได้มาที่นี่นะบ้านสิงห์ธรรมนอกจากว่าเราได้มาดูสถาปัตยกรรมสวยๆเรายังมาได้ทานกาแฟแล้วก็ขนมเนี่ยหลักสิบหลักร้อย
จุดท่องเที่ยวจุดเช็คอินว้าวเหมือนกัน
แปลกตา
ใช่ว้าวเหมือนกัน
แต่เดี๋ยวอีกที่หนึ่งที่หนูจะพาพี่ไปคือพี่ต้องไป เพราะนี่เขาชื่อว่ากวานพะเยาค่ะ
โอเค
เป็นแบบบึงน้ำใหญ่ๆเลย
จากนี้ไปก็ประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่ง
ก็ถือว่าไม่ไกล
ไม่ได้ไกล
ไม่ไกลมากถึงเวลาที่เรามาเที่ยวกันนี่นะฮะเราเที่ยวที่สวยๆเรามาหาของกินอร่อยๆเพราะสโลแกนของเราคือเรื่องกินเรื่องเที่ยวเรื่องเดียวกันครับจ่ายตังค์และได้เช็คเงินในกระเป๋าว่าเหลือเท่าไหร่ตอนแรกที่เราไปบ้านป้าแสงดาเราเหลือเงินอยู่ 1,900 แล้วนี่เรามาสั่งเค้กกันขนาดนี้
600
600เหลือ 1,300 เหลือมื้อเย็นอีกมื้อนึงนะ
พอดีและอิ่มไหมอิ่มไหมเนี่ย600เนี่ย
ไม่อิ่มอยู่
โอ๊ย อะไรเนี่ย
ตายแล้ว
เจอกันกวานพะเยาค่ะ มาแล้วอิ่มอะไรยังไม่ได้กินเลยเมื่อกี้กินเค้กมาตั้ง3ก้อน
ก็นั่นแหละมันอิ่มแล้วเราเหลือตังค์อยู่1,300ฉะนั้นพี่ห้ามสั่งเยอะนะหนูโกรธ
ไม่ได้คือพี่มาถึงแล้วพี่ต้องกินคือพี่เป็นสาย
ทุกคนอาหารพร้อมแล้วมาเลย
ว้าว
หิวแล้วหิวแล้ว
เดี๋ยว
ไหนอ่ะ
เราเหลือตังค์อยู่1,300
พี่ก็ไม่ได้สั่งเยอะนะพี่บอกว่าอาหารขึ้นชื่อมีอะไรบ้างก็เอามาเลย
อันนี้ต่ำบะโอเจ้า
ตำบะโอ
ส้มตำนี่ไม่เคยกินแต่ดูน่ากินมากต้มแซ่บปลาทอดน้ำปลา กุ้งแพตัวใหญ่มากผักเชียงดา
ที่ขาดไม่ได้เลยครับ
แคบหมูค่ะ
อ้าวรีบกินเดี๋ยวจะได้ไปเที่ยวกวานพะเยากันต่อ
อาหารเยอะขนาดนี้แพงแน่เลยค่ะพี่เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวเรารีบไปเราเช็คบิลไว้ก่อนดีกว่า ฮะ จริงเหรอ
เฮ้ย
991 บาทสุดยอดเราก็จะมีเงินเหลือไปใช้ที่กวานพะเยาด้วย ปิดท้ายกันแล้วกับที่นี่ค่ะพี่ปอกวานพะเยานั่นเองค่ะคำว่ากวานเนี่ยหมายถึงบึงในภาษาเหนือค่ะที่นี่จึงเป็นทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือแล้วทริปของพวกเราเป็นไงบ้างคะที่จัดให้วันนี้
ถือว่าประทับใจนะฮะเราไปวิถีชีวิตชุมชนนะฮะคาเฟ่ก็ว้าวอาหารก็อร่อย แล้วมาจุดแลนด์มาร์คของจังหวัดพะเยาอีกโอ้โหดูสิ แต่ว่าจะถูกใจคณะกรรมการหรือเปล่าต้องไปลุ้นกัน
ดูแล้วอยากไปเลยอ่ะ
เนาะ
ไปเลยไปเลย
แล้วดูวัฒนธรรมของความเป็นล้านนาแบบพะเยาออกไปทางเพื่อนบ้านไปทางเมียนมาเดี๋ยวนั้นเป็นความมีความเป็นเชียงแสนมากกว่าที่จะเป็นล้านนาแบบสไตล์เชียงใหม่ป่ะครับ
คือจริงๆแล้วเป็นอิทธิพลของวัฒนธรรมไทยลื้อครับ
ไทยลื้อ
ออกเชื่อมกับพม่าอย่างเงี้ยครับ
อ๋อซึ่งคือเป็นเหมือนชนเผ่าหนึ่ง
ครับคือจะสังเกตเห็นวัดใช่ไหมครับวัดมันจะออกสไตล์วัดพม่าที่จะสวย
ใช่ใช่
อย่างเงี้ยครับ
เหมือนที่มันเดเลเหมือนอะไรคล้ายๆแบบนั้นฮะ
ใช่ครับ
ของจังหวัดพะเยาพอมีอะไรจะเสริมอีกไหมฮะนอกจากที่เห็นใน VTR แล้วฮะ
ที่ไปเที่ยววัด นันตารามครับจริงๆแล้วว่าความ unseen ของวัดอ่ะมันคือในเรื่องของคิวปิด ทีเนี้ยสงสัยไหมว่าเอ้ยในวัดเนี่ยจริงๆมันเป็นวัดศิลปะเชิงพม่าเนี่ยมันคิวปิดมันมาจากไหน จริงๆมันมีที่มาที่ไปว่าอันเนี้ยมันได้รับอิทธิพลจากชาติตะวันตกก็คือว่าทางช่างแกะสลักครับก็คือคิวปิดเนี่ยจริงๆแล้วจะอยู่หลังพระประธาน เขาจะเป็นแกะสลักก็คือเขาจะแกะสลักพวก สัตว์หิมพานต์เทวดา แล้วถ้าเกิดสังเกตดีมันจะมีคิวปิดอยู่ด้วย ซึ่งคิวปิดตัวเนี้ยช่างคนแกะสลักเนี่ยเขาได้รับอิทธิพลจากชาติตะวันตก ซึ่งตอนนั้นเนี่ยอังกฤษกับฝรั่งเศสเนี่ยมีบทบาทสำคัญเขาเลยแกะสลักเข้าไปเนี่ยครับตามความเชื่อเนี่ยก็คือว่าถ้าเกิดมาไหว้พระขอพรในเรื่องของความรักนะครับ ถ้าใครยังไม่มีเนี่ยขอเรียนเชิญนะครับ
แล้วเห็นไปที่หมู่บ้านไทลื้อใช่ไหมฮะไปทอ ผ้าฝ้าย
ปั่นฝ้าย
ผ้าฝ้ายแบบจริงๆแล้วเคยมีช่วงหนึ่งของบ้านเรานะครับผมหลายปีว่าก็พวกเราเนี่ยเกิดมาเรารู้จักผ้าฝ้ายกันอยู่แล้วโดยเฉพาะฝ้ายครามหรือฝ้ายอะไรอย่างเงี้ยมีช่วงหนึ่งที่ผ้าฝ้ายเหมือนแทบจะไม่เหลือมูลค่า นะครับผมแต่กลายเป็นต่างชาติเนี่ยพยายามจะมาจดลิขสิทธิ์ไปเพื่อไปเป็นของเขาเพราะในสมัยก่อนไม่ว่าจะเป็นพวกอิตาลีหรือว่ากรีกเองหรือแม้ทางญี่ปุ่นเองถ้าไม่ใช่กษัตริย์หรือว่านักรบชั้นสูงอย่างเงี้ย จะไม่สามารถห่มผ้าฝ้ายได้ ผ้าฝ้ายนี่คือเอาไว้ให้กษัตริย์เอาไว้ให้แบบนักรบแบบชั้นสูงดังนั้นคือเป็นผ้าที่มีค่ามากเพราะว่ามันถือว่าเป็นสิ่งที่ทำมาจากมือ handmade อย่างพวก ไหมของอิตาลีอย่างของทางภาคนู้นน่ะหนึ่งตัวรู้สึกเขาทอได้ยาวประมาณ เส้นเดียวนะครับประมาณ2 กิโล แต่ว่าใยเขาจะไม่แน่นเท่าของเราของเราเลยได้เป็น ฝ้ายที่มีคุณภาพดีมาก
ๆนี่แหละครับป้าแสงดาก็เลยบอกว่ายังคงอนุรักษ์บ้านไทยลื้อเนี่ยไว้แกยังบ่นเลยบอกว่าโหเนี่ยปรับปรุงไปตั้งหลายแสนป้าหมดตังค์เลย
แล้วแกอายุเท่าไหร่นะเมื่อกี้ที่แกบอก
93
93 93
93ต้องมา
เคยไปเที่ยวพะเยากันไหมฮะ
พี่ตั๊กไปตั้งแต่ยังไม่มีที่เขาสร้างพญานาคอ่ะเขาพูดมามีทีหลังใช่ไหมคะพี่
ครับ
ล่าสุดที่บุโกะเห็นตอนที่เขาน้ำท่วมเขาไปถ่ายรูปมันก็ดูเป็น unseen ดีนะที่แบบว่าน้ำท่วมขึ้นพญานาคมาเขาไปถ่ายรูปกันน่ะก็สวยอยู่ใช่
โอ้สวนผมที่จันทบุรีก็เป็น น้ำท่วมน้ำเขื่อนผ่านมาดิพญานาคที่บ้าน เมตรครึ่งเบาๆ24 ชั่วโมงไปแล้ว
จบไปแล้วกับทีมแรกนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าอีกทีมหนึ่งจะลองเที่ยวได้สนุกขนาดไหนพักสักครู่ครับ
เมื่อกี้พอคุณกินก๋วยเตี๋ยวกั้งเสร็จขนมที่คุณกินอยู่คุณรู้ไหมมันเรียกอะไร
ขนมคุยลิงค่ะ เรากำลังจะเหนื่อยนะแม่กำลังจะเหนื่อย มันเห็น
กำลังจะเหนื่อยเหรอ
แม่เพิ่งเบรกมี1 นาที ถ้าขึ้นไปอ่ะก็คือหอบอะไรไปทิ้งให้หมดนะคะ ให้ทิ้งให้หมด